เจอกันในคลิปที่ 6 นะครับพรบตม 2522 นะครับนะ ที่น้องถามกันเข้ามานะครับว่าให้ครูโอ๊คเนี่ยช่วยสอนให้หน่อยช่วยติวให้หน่อยนะครับอาจารย์ยินดีนะครับน้องทักทั้งใน TikTok และใน Facebook นะครับขอบคุณนะครับที่น้องติดตามนะครับกดไลค์ติดตามครูไว้กดแชร์ติดตามครูไว้กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามครูไว้นะครับโอเคมาดูข้อที่6นะครับเขาบอกว่าการที่บุคคลต่างด้าวได้เดินทางออกนอกราชอาณาจักรไทยไปแล้วต่อมาได้เดินทางกลับมาอีกต้องใช้เอกสารใดนะครับเพราะฉะนั้นการแบบเข้าออกของคนต่างด้าวนะครับแบบเข้าออกของคนต่างด้าวเนี่ยก็จะเป็นแบบตม.6 นะครับตม.6 นะครับตม.6 อันนี้จะเป็นแบบเข้าออก ของคนต่างด้าว นะครับนะครับหรือนักท่องเที่ยวหรือคนต่างชาติหรือคนต่างด้าวหมดนะครับนะ ที่มาดูตม.4 คืออะไรตม.4 คือบัญชี คน นะครับประจำพาหนะนะครับ คนประจำพาหนะคือตม.4 ตม.5 คือการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลง บัญชี คนประจำ พาหนะนะครับพาหนะก็ได้พวก พาหนะคืออะไรน้องถามเองครูครับแล้วพาหนะมีอะไรบ้างก็มี ทางรถยนต์ นะครับ1ทางรถยนต์ทางเรือ แล้วก็ทางเครื่องบินนะครับ นะน้องถามเข้ามานะครับพาหนะมีอะไรบ้างรถยนต์เรือเครื่องบินนั่นเองนะครับนะตม.7 คืออะไรการขออยู่ต่อของคนต่างด้าวครับ การขออยู่ต่อของคนต่างด้าวนะครับต้องเป็นแบบตม.7 นะครับ อันนี้คือข้อที่6คลิปที่6พรบตม.2522ขอบคุณน้องๆ FC ทุกท่านที่ติดตามครูโอ๊คนะครับสวัสดีครับ